อยากจะขับรถต้องหัดต้องขับรถ ยอมทุ่มในรถลา อยากจะขี่ม้าต้องหัดต้องขี่ม้า ยอมทุ่มเทมาไป ไม่มีบ่นไม่ทำเป็นทุกคนหรอกและไม่มีแต่ ไม่มัวแต่นั่งทำสงสัยไม่มีเพลงใส่เกียร์เดินหน้าลุยมันเข้าไป ถ้าหากต้องการสิ่งใดลุยไปไม่ต้องยั้ง สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมกลัวสุดๆไปเลยแค่ไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มให้สุดใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆมาทั้งทีเสียงมีแค่นี้เหรอยัง หากว่าอยากรักที่อยากจะถูกรักมัวแต่ยืนแต่ยังคงไม่ทัน หากจะอยู่กับฉันจะอยากอยู่กับฉันคงมาทุ่มเทไม่สนใจ ไม่ลังเล ต้องเทตัดสินใจสุดไม่มีหยุด จะสุดคงไม่ไปถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาหือพาอยู่ตรงไหนถ้าหากดีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องยั้งไม่ต้องยั้งไม่ต้องยั้ง One, one, two, three, four เสียเวลาทำไมอยู่วะ แค่ไม่เลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มให้สุดใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆ เอาคนทางซ้ายมือ Five, six, seven, eight มาทางขวามือขอเสียงหน่อยเลย ไม่ต้องแค่ ต้องเทมาทั้งใจสุดๆไม่มีหยุดจะหยุดคงไม่ไปถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไงถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องยาก ว่ายังไงว่ามามา เสียเวลาที่ไม่อยู่ แค่ไปเลยจะเอาอยู่ เคยไม่เคยจะไม่รู้ดีแค่ไหนจะทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้ให้สุดๆ สวัสดีครับทุกคน ไหนใครพร้อมจะสนุกขอเสียงอีกทีหน่อยแล้ว มีปัญหากับการแต่งตัวนิดหนึ่ง เป็นคนเยอะ ขอถอดแต่ ear monitor เสื้อไม่ถอดนะครับ เอ้ยมาให้ถอดได้ยังไงเยาวชนเต็มไปหมด เดี๋ยวไม่หลอกขอใส่เสื้อก่อนอุตส่าห์เตรียมมา อะไรนะ ถ้าไม่ให้ใส่เดี๋ยวไปดูที่บ้านแล้วกันนะจ๊ะ ไหนเป็นไง หลงเสน่ห์เต้ไปหรือยังแฟนคลับผม จริงเหรอ ได้ข่าวว่าเต้หน้าตาคล้ายกัน เต้บอกผมนะฮะว่า เมื่อเร็วๆนี้เนี่ย ไปที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะรู้ไหมไปถามคนดูคุยกันอยู่สองคน เต้บอกว่ามีคนมาทักว่าหน้าเหมือนผม ให้ทายว่าผมรู้สึกยังไง ก็อย่างนี้นะนะพี่น้องหน้าตาคล้ายๆกันก็หล่อเหมือนกันเป็นธรรมดา วันนี้มีเพลงมาให้ทุกคนสนุกด้วยกันนะฮะและเดี๋ยวหลังจากผมโชว์เสร็จได้ข่าวว่าจะมีเล่นเกมด้วยกันด้วย เงียบกิ๊บ เล่นเล่นไหมเล่น ช่วย ขอขอโทษนะฮะแฟนคลับผมช่วยกันทำมาหากินนิดนึง เจ้าของงานเขาอุตส่าห์บอกว่าอยากให้เรามาเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวจบจากผมร้องเพลงจะมีให้เล่นเกมด้วยกันไหนใครอยากเล่นกับผมบ้างครับ เออมันต้องมันต้องอย่างนี้ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงนะฮะ เอ่อในขณะที่ได้ยินเสียงนี้จากฝั่งนี้มีเด็กคนหนึ่งทำอย่างนี้ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะฮะ อุ้ยตายแล้ว จริงๆจำน้องได้นะครับแต่อยากให้ทุกคนรู้จักผมถามว่าน้องชื่ออะไรน้องบอกพี่ฮั่นจำน้องไม่ได้แล้วเหรอครับ มานี่มานี่มานี่ มานี่ขึ้นมานี่ ไม่ธรรมดาอ้าวโธ่ ชื่ออะไรครับ
เก่งครับ
ชื่อน้องเก่ง เก่งสมชื่อไหม พี่กับเก่งใครหล่อกว่ากัน เท่ากันเฮ้ย เอาใหม่เด็กมักจะพูดความจริงเสมอพี่กับเก่งใครหล่อกว่ากัน เด็กคนนี้มีความสามารถนะฮะผมเจอน้องอยู่บ่อยๆไหนโชว์ความสามารถให้ทุกคนดูหน่อยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง ยังบอกยังไม่จบเอาใหม่หนึ่งสองชื่อชื่อชื่ออะไรนะ
เก่งครับ
พร้อมไหม พร้อมนะหนึ่งสอง สมาธิดีด้วย หนึ่งสองสามเต้นโชว์หน่อยมา โชว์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 โอ้โหโอ้โหไม่ธรรมดาเอาขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว เหนื่อยแล้วลูก เหนื่อยแล้วลูกเออเด็กจริงใจนะครับ
แต่คือยังครับ
เหนื่อยคือยัง แต่พี่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วอายุก็เยอะแล้วนะ ยังไงไม่แน่อาจจะได้เห็นน้องคนนี้เป็นเดอะสตาร์รุ่น ยี่สิบ ยังไม่รุ่นลูกสิยังไม่อยากมีลูกแป๊บหนึ่ง เอาเป็นว่าขอเสียงให้น้องเก่งด้วยแล้วกันครับผม น่าลงธรรมดาไม่ได้ด้วย เอาเป็นว่ามาสนุกกันแล้วกันกับเพลงนี้ คุณและคุณเท่านั้นเมื่อ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยผิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ผมเป็นคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า ผมไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เข้ามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยจนตกหลุมรัก เหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเกลี แต่ยังไม่ว่าและอยาก บี วาย โอ แต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจแล้วร้องพร้อมกันว่า มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมจะต้องทำพลาดอีกครั้ง อ้าวขอเสียงหน่อยเลย โอ้โหก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ผมและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ผมและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมจะต้องทำพลาดอีกครั้ง
Back in the game. You know who it is, baby.
ปรบมือด้วยกันหน่อยแล้ว
twenty ten. Yeah, right up. Right here, Mister Chin Chin.
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเปลี่ยนสไตล์ดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องลงตรงไหนที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้ว จะไม่มีวันได้เจอแล้ว ที่ฉันอาจจะ แต่ต้องถามแฟนคลับผมว่ายังไง อยากได้กี่ครั้งนะฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไหนใครอยากได้หลายครั้งขอเสียงหน่อยเลย Just wanna be with you all night ไม่ได้แค่คืนที่สองสิ่งก็มาแต่ทำคืนของเรา มันสำคัญนะที่สุดเลยเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่คืนนี้ฉัน จะไม่มีวันได้เจอแล้วไหม หรือฉันอาจจะ แต่ฉันถามเธอว่ายังไง เสียงเบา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 เลยเธอ เสียงดังหน่อยแล้ว ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ชาชาชา อ่ะทุกคนที่นี่ปรบมือด้วยกันหน่อยแล้ว บอกมาคืนนี้แฮ่แฮ่ให้ปรบมือกับผมขอให้มีความสุขสมหวังตลอดปีตลอดไป เยี่ยมมากเยี่ยมมากชาชา เอาขอเสียงมา อยากได้กี่ครั้งนะฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อย นางฟ้าจ๋าติดปีกและขึ้นสวรรค์กันหน่อยไหม ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด comeback ครั้งที่เจ็ดอัลบั้มชุดที่เจ็ดวันทั้งวันทั้งคืนมันจะเวนเจ็ดเอ็ดเจ็บไปเจ็บมายังไม่เข็ดยังไม่เข็ด พูดเตือนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนสายศาสตร์เอาไปถึงกันเจ็ดทีงานนานแล้วไม่ได้รับก็เจ็บดีบอกให้ดีเจว่าวันนี้ละคืนดีวันนี้คืนดีก็วันนี้ละคืนดีอยากจะปาร์ตี้ก็ต้องตีเจ็ดวันอ่านเริ่มจะพยาอาซิกีเจ็ดหลัก น่ะใช่เอาขอเสียงหน่อยเร็ว ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า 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 ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ เขาบอกเป็นคนชอบเจ็ด
Hey, yo, Jay, I'm getting needs this man. This is like old school, new school. This is like everything they need. This is like everything they want.
ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและเขาไม่เคยหมกเม็ดและเขาไม่เคยพูดเท็จกับใคร ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่มีเทมาเสกไม่มีการโอนหุ้นให้วุ่นวายขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่ต้องใช้รถวิ่งไม่ต้องเติมเบนซิน ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและเขาไม่มีคาร์บอมมือบอมคนทำให้เขาต้องตายขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่มีเวทีม็อบมีแต่เวทีก็แสนสบายขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่ต้อง เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส ให้แฟนจับได้ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและเขาไม่เล่นแคมบอมเขามีน้องๆที่คุยได้ ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า จ้าจ้าจ้า ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ เขาบอกเป็นคนชอบเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด สาวสาวที่มาปาร์ตี้เตรียมตัวให้ดีแล้วเซโอส่งไปไปทางไหนฝั่งนั้นส่งเสียงมา ทางขวา เซโฮ เซโฮ อีกทีนึง
Hey, yo, D J, Doctor Seven back in the lab. Do this one more time.
สโนไวท์ที่ว่าแสนจะสวยพอถึงคราวต้องสวยกันต้องดูแกะทั้งเจ็ดรักกอล์ฟชอบกอล์ฟตีกอล์ฟต้องดูกอล์ฟกูรูสุพิษณุชอบเจ็ดสุวรรณน้องอุ้มวรนุชก็ไม่เคยจะหลุดออกมาจากแข่งรถแข่งเจ็ตสกีได้แชมป์โลกทั้งปีก็ยังต้องใช้เบอร์เจ็ดช่าง ซานฟรานเมืองสวยสดใสเกย์ตุ๊ดทอมคนไทยก็ต้องใส่รุ้งทั้งเจ็ดเซ็กซี่สุดเซ็กซี่สไตล์ H U N ชื่อ I ก็ยังต้องมีเลขเจ็ดขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแซ่ ไหนใครชอบเจ็ดเจ็ดเจ็ดขอเสียงหน่อยเริ่มเริ่มเริ่ม ผมรู้ว่าคุณชอบเจ็ดโอเค
ขอเสียงปรบมือดังๆกับ ฮั่นเดอร์สตอร์ว้าว อ่า มา
เอ่อปวดเอวค่ะ
ทำไมอะครับ
คือ